สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่าน พบกับผมกับสาระดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงศัตรูของนกเขา ที่เราไม่อยากให้มาใกล้นกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนกต่อนะครับหรือนกที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ครับอาจจะมีศัตรูมารบกวนนะครับและอาจจะทำให้นกเราบาดเจ็บ หรือถึงขั้นเสียชีวิตนะครับก็ว่าได้ นะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ กับนกของเราแน่นอนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงนกเนี่ยนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับต้องใช้เวลา ปั้นนะครับเป็นปีนะครับ เราไปรู้จักศัตรูนะครับของนกเขาใหญ่กันเลยครับผม หนึ่ง เหยี่ยวนกเขา หลายท่านนะครับคงรู้พิษสง นะครับว่า ถ้าได้เข้าตีนะครับนกต่อเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดนะครับแทบจะไม่มี นะครับเพราะ เหยี่ยวนกเขานี้ฉลาดนะครับฉลาดที่สุดนะครับถ้าได้เข้าตีแล้วนะครับ รับรองเลยว่าเตรียมหานกต่อตัวใหม่ไว้เลยนะครับ แต่ถ้ารอดนะครับก็คงจะรักษากันแบบยาวๆนะครับกว่าจะฟื้น นะครับดังนั้นนะครับเหยี่ยวนกเขานะครับ คือศัตรูนะครับที่ร้ายกาจนะครับผมยกให้เป็นอันดับหนึ่ง นะครับเมื่อเจอแล้วนะครับควรหลีกให้ไกลนะครับอย่า คิดว่าจะไปใส่ใกล้ๆนะครับ ไม่งั้นนะครับชีวิตนะครับนกต่อเราก็จะไม่เหลือ นะครับ สอง นกกระปูด นี่ก็พิษสงใช่ย่อยนะครับ เป็นรองแค่เหยี่ยวนกเขาเท่านั้น นะครับถ้าได้เข้าตีนกต่อเราเนี่ยรับรองนะครับ หัวนกต่อเนี่ยหายออกจากตัวแน่นอน ไม่ต่างอะไรกับเหยี่ยวนกเขาแต่ความฉลาดนั้นเป็นรองเหยี่ยวนกเขาอยู่มากนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องระวังนะครับเมื่อเจอแล้วนะครับ อย่านิ่งนอนใจนะครับควรจะไป สอดส่องนะครับดูแล นะครับอย่าให้ นกกระปูดนะครับเข้ามา ใกล้นกต่อเรา นะครับ สาม มดแดง หลายท่านนะครับคงจะสงสัยว่าเฮ้ยมดแดงนะครับเป็นศัตรู ของนกเขาได้อย่างไร นะครับผมขอบอกนะครับเลยว่านะครับเป็นนักฆ่านะครับที่ใจเย็นมากๆถ้านกต่อตัวไหนโดนนะครับมดแดงเนี่ยนะครับลุม นะครับถึงขั้นว่าดึงหัวมาใส่ปีก นะครับดึงขาไปใส่หาง นะครับ ถึงไม่ตายนะครับก็บอกเลยว่า หานกต่อตัวใหม่ได้เลย นะครับเพราะว่านกต่อตัวนั้นนะครับ จะออกนกไปเลย นะครับออกนกก็คือนกต่อนะครับ จะเล่นไม่ได้ นะครับใจไม่เต็มร้อย นะครับเรียกเรียกหยุดหยุดนะครับนกป่าเข้าร่วม นะครับก็หยุด ครับดังนั้นนะครับถ้าพี่น้องนะครับเจอต้นไม้นะครับที่มีมดแดง นะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ละครับ ให้ท่านนะครับหลีกให้ไกล นะครับไม่งั้นท่านได้หานกต่อตัวใหม่ชัวร์ๆเลยครับ ขอฝากไว้นะครับสำหรับมดแดง นะครับเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากๆนะครับ ควรหลีกให้ห่างเลยนะครับ สี่ อีกา ครับถึงอีกานะครับอาจจะไม่เข้าตีนกต่อนะครับให้ตาย นะครับก็ถือว่าเป็นศัตรูที่มาก่อกวน นะครับทำให้นกต่อบางตัวนี่นะครับเงียบนะครับไม่กล้าขัน นะครับแล้วอีกาเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปกวนนกเรานะครับถึงในต้น นะครับหรือบางครั้งนะครับก็ กระโดดเหยียบพะเนียด นะครับก็เคยเห็นมาแล้ว นะครับดังนั้นนะครับอีกาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นศัตรู นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับถึงจะไม่เอาชีวิต นะครับแต่ก็ถือว่าก่อกวนนกต่อเรานะครับ ให้ไม่ให้ขัน นะครับ เข้าไปกวนนกต่อเรานั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วอีกาก็ถือว่า เป็นศัตรู นะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับเมื่อเจอแล้วก็ให้ เข้าไปไล่นะครับออกให้ห่างนะครับ เพื่อที่นกต่อเราจะได้ทำหน้าที่ นะครับเอานกป่านั่นเองนะครับ ห้า กาเหว่า ครับนกกาเหว่านะครับจะมีลักษณะคล้ายๆอีกา นะครับแต่จะดุร้ายนะครับกว่าอีกานิดนึง นะครับคือเข้าตีนกต่อเรา นะครับแต่ไม่หวังจะเอาชีวิต นะครับ เข้าตีเพื่อไล่ให้ออกจากถิ่นของตัวเอง นะครับแต่กาเหว่าเนี่ยเป็นนกที่ไม่ค่อยฉลาด ครับส่วนมากนะครับที่เข้าไปตีนกต่อเราเนี่ย จะเหยียบพะเนียดก่อนนะครับเกือบจะทุกตัว นะครับแต่เวลาติดพะเนียดครับขอบอกเลยครับร้องดังเจ็ดบ้านแปดบ้าน นะครับทำให้นกป่าแถวนั้นนะครับหนีกันหมด นะครับ ก็ให้เตรียมย้ายนะครับย้ายต้นเลย นะครับไม่น่าจะมีนกป่านะครับมาร่วมแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับกาเหว่านะครับก็ ถือว่าเป็นศัตรู นะครับด้าน มาก่อกวนนะครับนกต่อเรา นะครับซะมากกว่า ครับ หก นกเอี้ยงงอน ก็จะมีนิสัยนะครับเข้าตีนกต่อ นะครับแต่ไม่ถึงกับเอาชีวิต นะครับนี่ก็จะเข้าตีนะครับ ให้ออกจากถิ่นของเขา นะครับนกเอี้ยงงอนนะครับเมื่อเข้าตีนะครับส่วนมาก จะคล้ายๆกาเหว่าก็คือจะเหยียบพะเนียดก่อน นะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือส่งเสียงร้องนะครับดัง นะครับทำให้ เสียงนั้นนะครับไปเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับเอานี่แหละครับ คือ การเข้าตีนกต่อเราแน่นอนแล้วครับทีนี้พอเพื่อนมานะครับเข้าตีกันแบบลุม นะครับสิบลุมหนึ่งนะครับมาสิบตัวนะครับก็เข้าตีทั้งสิบตัว นะครับแล้วก็พร้อมส่งเสียงร้องดังไปทั่ว นะครับดังนั้นนะครับ นกเอี้ยงงอนนี่ครับก็ถือว่า เป็นศัตรูนะครับในด้าน การก่อกวน นะครับหรือถ้าโดนนะครับ เพื่อนนะครับ ดุม นะครับก็จะทำให้นกตัวเรานั้นนะครับ บาดเจ็บได้ นะครับฉะนั้นแล้วนกเอี้ยงงอนก็ถือว่าเป็นศัตรูอีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่เราควรจะไล่ให้ห่าง นะครับ มาดูศัตรูนะครับที่มาเยือน ถึงเรือนถึงบ้าน นะครับเจ็ด แมว ถือว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ เหมือนเหยี่ยวนกเขา มีความฉลาดเป็นกรด แมวจะแอบมาก่อกวนนะครับนกที่เราเลี้ยงไว้นะครับตามกรงที่อยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะจับนกเขาเรากินเป็นอาหาร ถ้านกเขานะครับเราโดนแมวตะปบ นะครับจนกรงนี้ร่วงลงมานะครับ บางตัวนะครับ อาจจะไม่สู้นกไปเลยนะครับถ้ายังมีชีวิตรอดอยู่ นะครับทำให้เรานี่เสียนกต่อไปเลย นะครับก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับแมว ถือว่าเป็นศัตรูนะครับหมายเลขหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับเมื่อเจอ นะครับแมวมารบกวนนะครับให้รีบหาที่แขวนนกใหม่ นะครับหรือย้ายไปที่อื่นเลยยิ่งดี นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของนกต่อตัวที่ เรารัก แปด งูเขียว ถือว่าเป็นศัตรูที่อันตรายอีกตัว นะครับ เมื่อเข้ามากรงนกแล้วนี่ส่วนมากนะครับ นกจะไม่รอด เพราะงูนี่นะครับจะเข้ากรงเราไปแบบเงียบๆนะครับทำให้นกเราที่เลี้ยงไว้นี่นะครับ ไม่ทันได้สังเกต นะครับก็จะโดนฉกนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นตายเท่ากัน ถ้าเจ้าของนกนะครับมาเจอทัน ก็อาจจะรอด นะแต่ส่วนมากนะครับกว่าจะมาเจอก็ ตายแล้วนะครับดังนั้น งูเขียวนะครับถือว่าเป็นศัตรูอันดับต้นๆนะครับ ที่มา ฆ่าชีวิตนกเขานะครับ ในกรงนะครับถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ ควรนะครับแขวนนกนะครับให้สูง และห่างจากต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยนะครับของนกเขา นะครับที่เรารัก เก้า หนูบ้าน ถือว่าเป็นศัตรูนะครับที่เรามองข้าม เพราะหนูบ้านนี่นะครับ จะชอบเข้าไปกินนะครับอาหาร ของนกนะครับโดยเฉพาะเวลากลางคืน และอาจจะทำให้นกเรานี่ตกใจ ทำให้ดิ้น นะครับดิ้นจนบางตัวนี่กรงนี่ตกลงมาที่พื้น นะครับหรืออาจจะทำให้นกเราตกใจ ตายคากรง นะครับบางตัว อาจจะถูกหนูบ้านนี่กัด นะครับ ดังนั้นนะครับเราควร หาที่แขวนนะครับที่ปลอดภัย นะครับจากการรบกวนนะครับของหนูบ้านนะครับเพื่อให้ นกเขาในที่เรารักเนี่ยนะครับปลอดภัย นะครับอยู่กับเราไปนานๆนะครับเล่นกันยาวๆเป็นยังไงบ้างครับ ความรู้นะครับและสาระดีๆนะครับที่ผม นำมาฝากพี่น้องนะครับที่รักนกเขาทุกท่านนะครับให้ระวังนะครับศัตรูเหล่านี้ นะครับเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นะครับที่ไม่คาดคิด กับนกต่อนะครับหรือนกที่เรากำลังฝึกหัด นะครับให้เกิดอันตราย นะครับหรือเกิดการ สูญเสีย นะครับด้วยความรักนะครับและความหวังดีนะครับพี่น้อง ที่รักนกเขาทุกท่านนะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้หาสาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้อง นะครับที่รักนกเขาทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ